สวัสดีครับ หีแล้วพากินโชว์มาแล้วครับ ตื่นเช้ามาเดินเล่นสูดบรรยากาศครับ เดินไปเดินมาไปเจอป้ายนี้ครับพี่น้อง ห้ามสูบบุหรี่บริเวณนี้ ถ้าไม่อยากโดนต่อย โอ้ เจ้าของบ้านดุ เจ้าของบ้านดุครับเนี่ย เจ้าของบ้านเป็นนักเลงนะเนี่ย ได้อ่านแล้วขนหัวลุกเลย มาห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณนี้ด้วย แต่ผมได้พบเจ้าของบ้านแล้วผมก็ร้องอ๋อครับ อันนี้ไม่ได้ขู่ครับ อันนี้เขาแค่เตือนครับ ว่าห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณนี้ ถ้าไม่อยากจะโดนต่อย นี่ครับ สาเหตุครับ ไม่ใช่เจ้าของบ้านต่อยนะครับ แต่เป็นกลุ่มนี้ครับ นี่ครับ กลุ่มนี้ครับ กลุ่มผึ้งครับ ผึ้งมาทำรังอยู่ตรงหน้าบ้านครับ ทำรังอยู่ตรงหน้าบ้าน ไอ้ที่เขาเขียนแปะไว้อย่างนั้น เขาไม่ได้เป็นนักเลงนะครับ เขาแค่เตือนครับ ว่าอย่ามาดูดบุหรี่ตรงนี้ เดี๋ยวควันไปจะไปกระทบกระเทือนรังผึ้ง รังผึ้งจะต่อยเอา นี่ครับคือสาเหตุครับ ที่เขาเขียนป้ายแปะไว้ครับ โอ้ ผมก็นึกว่าเจ้าของบ้านนักเลง เห็นได้ไม่ใช่ครับ นี่ครับ นักเลงกว่าเจ้าของบ้านเลยครับ เวลาต่อยเขาไม่พูดนะครับ เขาต่อยเลยนะครับ <laughs> รังเบ้อเร่อเลยครับ สุดยอดครับ วันนี้หวยออกด้วยครับ รังผึ้ง ผึ้งมาทำรัง ผึ้งมาทำรังอยู่ที่ต้นมะยมครับ แปลกไหมครับ มาทำรังอยู่ที่ต้นมะยม เนี่ยมะยมออกลูกบานเลยครับ เพียบเลยครับ ใครต้องการกับแกล้มบอกนะครับ ติดต่อมาได้ครับ กับแกล้มเปรี้ยวๆ ห้ามสูบ ห้ามสูบบุหรี่บริเวณนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มทำงานแล้วครับ <laughs> สู้ๆนะครับ ขอบคุณครับ ห้ามสูบบุหรี่บริเวณนี้ ถ้าไม่อยากโดนต่อย ขำๆฮาๆครับผม